ขออนุโมทนาบุญกับสามเณรวัดกลางพระอารามหลวงที่ได้ช่วยยกเก้าอี้จัดงานกฐินพระราชทานในครั้งนี้ร่วมด้วยช่วยกันสามัคคีคือพลังนั่นเองนะคุณโยมนี่ตอนนี้ก็กำลังยกทยอย ออกจากรถ กระบะเพื่อที่จะเอานำลงมาจัดวางเก้าอี้ด้านใน กำแพงแก้วรอบพระอุโบสถวัดกลางพระอารามหลวง ถ้าเราไม่ร่วมแรงร่วมใจกันแล้วงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้อย่างไร เราต้องทำ หน้าที่ของเราที่ได้รับมอบหมายให้เรียบร้อยดีที่สุดดีงาม การทำงานคือหน้าที่ของตนเองนะคุณโยม นี่แหละการทำงานสิ่งที่ เราทำด้วยใจ ใจของเราก็จะเกิดงานแล้วนะคุณโยมนี่ เราจะนำบรรยากาศมาให้ชมนะคุณโยมนี่